Three, two, one.
ครับวันนี้นะครับโครงการคนอุ้มผางไม่ทิ้งกันนะครับ เทศบาลตำบลอุ้มผางหมู่หนึ่งหมู่หกนะครับ เกิดมวลมหาภัยอุทกภัยนะครับได้ท่วม บ้านเรือนนะครับ บ้านบางหลังเนี่ยมิดจมหลังคานะครับ พี่น้องสิ้นเนื้อประดานตัว นะครับ บางคนเนี่ยผมแทบร้องไห้ด้วยเลยนะครับ วันนี้เราได้มีนะครับพี่น้องคนอุ้มผางมาช่วยกันนะครับ มีทางกำนันเดนะครับ ให้กำนันได้บอกอะไรบ้างบ้างว่าวันนี้เอาพี่น้องประชาชนมาช่วยเราไงครับและท่านผู้ใหญ่ด้วยครับขอเชิญครับ
ครับวันนี้ก็รู้สึกเห็นใจนะครับพี่น้องชาวตำบลอุ้มผางนะครับในเขตเทศบาลและก็เขตอบตนะครับ ก็ก็เลย เกณฑ์ชาวบ้านมานะครับ ก็รวบรวมกันมานะครับ มาช่วยเหลือพี่น้องชาวอุ้มผางนะครับ เท่าที่จะทำได้ครับขอบคุณครับ
ครับพี่น้องเนี่ยมาช่วยเราเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยคนนะครับผู้ใหญ่ ของหนองหลวงก็มาด้วยนะครับผู้ใหญ่เต้านะครับท่านมาด้วยแล้วที่สำ สำคัญนะครับก็มีเทศบาลแม่จันนะครับส่งรถน้ำมาช่วยสองคันนะครับให้ท่านรองปลัดได้พูดอะไรบ้างครับผม
ครับสวัสดีครับ ก็เทศบาลตำบลแม่จันครับก็ยินดีช่วยพี่น้องชาวเทศบาลตำบลอุ้มผาง ครับ สุดกำลังของเราเท่าที่ทำได้ครับผมขอบคุณครับ
ครับและต้องขอขอบคุณท่านนายกไพรัตน์ด้วยนะครับที่ท่านให้คนงานนะครับให้รถมาช่วยกันบ้านพี่เมืองน้องเราไม่ทิ้งกันนะครับ และต้องขอขอบคุณทางหมวดกรมทางนะครับวันนี้ตัวแทนนะครับได้มาพูดให้พี่น้องประชาชนว่าเราจะอยู่คู่กันคนอุ้มผางไม่ทิ้งกันครับขอเชิญหน่อยครับพี่
ครับตอนนี้มาช่วยกันเก็บตังค์ครับ เก็บคิปเปอร์เนาะครับ
ครับแล้ววันนี้เอารถเกตมาหนึ่งคันนะครับแล้วก็รถน้ำหนึ่งคันนะครับผม แล้ววันนี้นะครับอ่าผมเนี่ยบอกเลยครับว่าคนอุ้มผางไม่ทิ้งกันนะครับยังไงเราจะช่วยกันนะครับจนทุกอย่างสู่สถานการณ์ปกตินะครับ ขอขอบคุณครับผม นี่นะครับ ผมมาสำรวจ บ้านที่เสียหายนะครับ บ้านของพี่นพนะครับ โอ้โหซึ่งเข้ามาเนี่ยมืดนะครับตอนนี้ไฟดับ นะครับพี่มีไอ อันนี้ส่องไฟหน่อยไหมไม่มีแล้วพี่เนาะ
ตรงนี้ครับเนี่ยครับ
ครับ นี่นะครับผมเดินเข้ามา
ใช้เครื่องไฟครับ แล้วก็
โอ้
เอาน้ำเข้าใส่แล้วก็
โห นี่ครับห้องครัวนะครับห้องครัว ดินเป็นเม็ดนะครับนี่คือห้องครัวนะครับ จะต้องมาเอาดินออกแล้วมาช่วยนะครับช่วยพี่น้องชาวบ้านนะครับ อ่าเห็นแล้วนะครับเห็นแล้วก็ แม่มันก็เศร้าใจมากๆนะครับ วันนี้พี่น้องบางคนนะครับสิ้นเนื้อประดานตัวเหมือนกัน แล้วจะต้องมานะครับนำ เอาสิ่งที่ ชำรุดเสียหาย ออกด้วยนะครับ นี่คือครัวนะครับ บริเวณครัว ที่เกิดการเสียหายนะครับ ตู้ต่างเอ่ย โอ้ เห็นแล้วก็บอกนะครับว่าวันนี้หนักจริงๆนะครับ อุ้มผางครั้งนี้ในรอบร้อยปีครับ
แล้วแล้วในครัวฉีดน้ำกันด้วยไง
ยัง
นี่
สวัสดีครับพอดีวันนี้นะครับ เทศบาลตำบลผาง ได้เกิดน้ำท่วมใหญ่อย่างที่เป็นข่าวนะครับ วันนี้มีทางเทศบาลแม่จันนะครับ โดยมีท่านรองนายกนะครับท่านมาช่วยเหลือเรานะครับท่านรองนายกครับวันนี้ท่านได้เอารถอะไรมาช่วยบ้างครับ
รถน้ำครับ แล้วก็ กำลังพล
ครับกำลังพลยี่สิบนายพร้อมกับรถน้ำมาช่วยเรานะครับอันนี้น้องอุ๋ยนะครับ ตำแหน่งน้องตำแหน่ง
นักพัฒน์ครับ
นักพัฒน์นะครับนักพัฒนาชุมชนมาช่วยกันครับลูกหลานคนบ้านนี้นะครับ แล้วทางฝั่งนี้นะครับผู้ช่วยมานพนะครับ เป็นผู้ช่วยของกำนันเดนะครับหนองหลวงนะครับ ได้มาช่วยเรานะครับวันนี้ ท่านมาช่วยพี่น้องคนไทยในเขตอุ้มผางหมู่หนึ่งหมู่หกเป็นไงบ้างครับท่าน
สบายใจครับ
สบายใจนะครับถือว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันนะครับวันนี้พี่น้องเราเป็นไงกันบ้างครับวันนี้ทำงานกัน สู้ๆนะครับเดี๋ยวขออีกสองวันนะครับอ่าสองวัน นะครับอ่าเสร็จแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ครับผมแล้วเสร็จแล้วครับนี่ครับเจ้าของบ้านที่โดนน้ำท่วมครับ
สุดยอดนายกของเราสฤษดิ์ชัยสุวรรณจันทร์
ท่าน
ไม่มีปัญหาสวนสีไปสมิงกาครับ
ท่านครับครับ พี่น้องทั้งแม่จันทั้งหนองหลวงจะรอมาช่วยเราเป็นไงบ้างครับดีใจไหมครับ
โอ้สุดยอดครับน้ำใจอย่างนี้จะไม่ลืมกันตลอดไปเพิ่งเกิดได้ร้อยกว่าปีเพิ่งมีครั้งนี้ครั้งเดียว
ครับ ครับผมโอเคครับครับครับ
สุดยอดเราจะไม่ลืมตะบืออาอา
ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อา